คุณปิ๊กคุณมีมุมมองยังไงต่อหลังจากที่ผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วยังเหลืออีกสองเดือนถูกไหม
ครับ
ภาพลักษณ์ภาพมุมมองในเส้นทางการประกอบอาชีพของคุณนี่เปลี่ยนไปไหมจากเดิมตอนนี้
ก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงไปมากครับ อย่างที่บอกว่าเราเนี่ยก็เข้าไปในเฟซบุ๊กที่เขารับสมัครงานบัญชี
เออเออ
แล้วเขาก็จะมี checklist มาให้ว่า ถ้าจะเข้ามาทำเนี่ยจะต้องทำอะไรเป็นบ้าง
อืม
แล้วจากการที่เราเรียนคอร์สเนี้ยครับ ทุกอย่างที่เขาต้องการเนี่ยเราทำเป็นหมดแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเราก็เลยมีสิทธิ์เลือก
<laughs> อืมใช่ใช่บอกแล้วอย่าไปประมาทกับคนที่มันเรียนนะคุณสอนเขามั่วๆเนี่ยนะเขาจะบอกเลยตรงกับที่ตลาดแรงงานเขาจะรับฉันไปทำงานแล้ว
ใช่ครับ
คนนี้เป็นตัวอย่างแล้ว
ใช่ครับ
กูไม่ได้เรียนอย่างเดียวให้สอนอย่างเดียวดูด้วยว่าสอนตรงกับที่กูจะเอาไปใช้ทำงานหรือเปล่าซึ่งตรง
ใช่ครับ ใช่ เพราะว่าคุณปิ๊กอาจจะเป็นเรียกว่าหนึ่งหนึ่งในผู้เรียนที่ว่าอาจจะยังไม่เคยได้ปฏิบัติงานจริงครับอาจารย์ แต่เราก็จะมีผู้เรียนที่ผ่านการทำงานมาแล้ว
อืม
ทั้งตำแหน่งของพนักงานบัญชีหรือหัวหน้าอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อืม
ซึ่งแน่นอนครับเรื่องเรื่องของเนื้อหาในคอร์สเองเนี่ยทุกท่านก็จะได้นำไปใช้ในการทำงานจริง
อืม ประมาท
อืม
นะครับ
ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเ
ใช่ครับ
ประมาทกับทุกคนไม่ได้เลย
หมือน ไม่ โอ้โฮ อาจารย์ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าคอร์สเนี่ยเหมือน เออ เป็นรุ่นเรียก เรียกว่ารุ่นแรกก็ ก็ตามอะเนาะ รุ่นแรกมีทั้งผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนะอาจารย์สอนมั่วไม่ได้นะ
ทั้งผู้สอบบัญชีและอนุญาตและผู้สอบบัญชีภาษีกรก็มา
ใช่ครับ
ใช่
เรียนในคอร์สนี้
ผู้จัดการบัญชีก็มีหรือคนที่แบบว่า
อ่า ทำบัญชีอิสระ
ทำบัญชีอิสระมา
จบใหม่ก็มาเป็นผู้ประกอบการก็มาโอ้โหมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากในหลายๆมุม
จบใหม่ก็มา ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์ แล้วก็มีแบบบางคนเนาะ อายุเยอะแบงค์มาเลยก็มีเออ
อ่าตกงานมาก็มา
มา
อ่ามีมาหลายอย่าง
มีมาหลายอย่าง แต่ว่าพอมาแล้วอะ เราก็คงจะต้องมาทำความเข้าใจถึงที่มาที่ต่างกัน
อืม
การเรียนรู้ที่ต่างกัน ความช้าความเร็วที่ต่างกันเนาะ
อ่าใช่เราจะบีบให้ผู้ประกอบการเก่งเหมือนนักบัญชีไม่ใช่ว่าเขาไม่ต้องการเป็นนักบัญชีอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีระดับเลเวลในการสอนว่าเราต้องรู้
เรา ไม่ได้ อืม
background เขาว่าเขาเอาไปทำอะไรต่อใช่ไหม
ใช่ๆใช่ค่ะ ก็เลยมีคำพูดที่บอกว่า "พี่อย่าไปดูคนข้าง ๆ นะ ไม่ต้องไปรีบเหมือนเขา เพราะว่าเราอะช้า"
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเขาเครียดไงคะอาจารย์
อืมใช่
นักเรียนบางคนเขาเครียดว่า ทำไมเขาแบบไปได้ไม่เร็วเหมือนเพื่อนนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งก็อาจจะมีความคิดแบบนั้น เราก็เลยต้องแบบปรับทัศนคติกันนิดหนึ่งว่า "เฮ้ย พี่ที่มามันต่างกัน อันนั้นเขาสายไอทีมา อันนี้เขาเป็นผู้สอบบัญชีมา" อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมอืมอืม เพราะคนเราเงื่อนไขและต้นทุนมามันไม่เท่ากันนะ
ใช่ครับ
โอเค